มีอาจารย์บางท่านอธิบายว่าจิตวิญญาณหฤทัยมโนอย่างเดียวกัน แต่ยังสงสัยอยู่มากกรุณาอธิบายเพราะเข้าใจว่าวิญญาณอาศัยมโนเป็นที่ตั้งมากกว่า ไม่ใช่หรอกครับจิตวิญญาณมโนหัตถยังปันพรัง มโนวิญญาณมโนธาตุอันเดียวกันหมด แต่เรียกโดยหน้าที่ต่างกัน เช่นหน้าที่ถ้าถ้าถ้าไอ้ธาตุรู้นี่มาทำหน้าที่รู้ทางอายตนะก็เรียกว่าวิญญาณบัญญัติได้ว่าวิญญาณไอ้ธาตุรู้นี่ทำหน้าที่ปฏิสนธิก็เรียกปฏิสนธิวิญญาณ อื่นจากนั้นไม่เรียกไม่เรียกวิญญาณแล้วไอ้ที่เรียกวิญญาณใช้ในสองกรณีนี้หนึ่ง ทำหน้าที่ปฏิสนธิหลังจากจุติเรียกว่าวิญญาณ สองทำหน้าที่ทางอายตนะรับอารมณ์กระทบ อายตนะภายนอกเรียกว่าวิญญาณ นอกนั้นไม่เรียก มโนแปลว่าน้อม น้อมน้อมไปสู่อารมณ์เท่านั้นเองมีมีการกระทำคือน้อมไปสู่อารมณ์จิตเนี่ยแปลว่าคิดมาจากจินตธาตุ คือคิดหรือมาจากจิตธาตุซึ่งแปลว่ารักษาซึ่งสันดานแห่งตนในที่นี้หมายความว่ารักษาผลแห่งวิบากกรรมต่างๆที่ทำทำมาไว้เก็บตุนอยู่ในที่ธาตุรู้อันนี้แหละเพราะฉะนั้นถ้าจะเรียกโดยลักษณะว่าไอ้ธาตุรู้นี้ทำหน้าที่น้อมไปไปสู่อารมณ์ก็เรียกว่ามโน ถ้าจะเรียกว่าไอ้ธาตุรู้นี้ทำหน้าที่คิดอารมณ์ นะหรือทำหน้าที่เก็บเก็บอารมณ์ก็เรียกว่าจิต เรียกตามหน้าที่ครับความจริงอันเดียวกันนะฮะไม่จะแตกต่างกัน